สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีพี่น้องสุขูสุขคนสมองสุบอลนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ พามาเบิง งัวแม่แซม อยู่คอกเด้เนาะอยู่ในคอกเลยเด้อครับเด้อ
อยู่คอกเลยมือเนี่ย
อ่ะครับมื้อนี้ราคาสิเป็นจังไดครับคันแม่นมักโทรว่าต่อเอาเด้อครับเด้อ ครับโทรมาต่อกันนะแม่แซมเนาะ ครับแม่แซมมื้อนี้ จักตัวละมื้อนี้
มือนี้สองโคมกับแม่ม่านกับอีกแม่ลูกลูกแม่ม่านอีกแม่ท้องอีก
อืม ซื้อสองได้สามก็มี
แมนซื้อสองในสามกับมี
แม่ทับไว้ก็มี
แมน
อ่าครับแม่ม่านทองรับประกันทองเนาะ
รับประกันท้องค่ะ
อืมอ่ะ พี่น้องขั้นแม่นเห็นแล้วอยากได้เด้อครับเด้อต่อจากนี้ไปกะ ขั้นแม่นเพิ่นมาเบิ่งมาเบิ่งบ้านใด
บ้านปะขาวค่ะบ้านปะขาวตำบลสันปะตองอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับมาเบิ่งเอาหม่องนี้เด้อพี่น้องเด้อครับ พี่น้องสิพาเบิ่งไปแต่ละตัวเนาะครับเนาะ อันนี้เบิ่งกันที่ตรงห้าล่ะพี่น้อง เอ่อเบิ่งกันตัวแรกเป็นงัวแม่ม่านรับประกันทองกันบ่
รับประกันท้องค่ะ
อ่ะครับตัวนี้เป็นงัวลูกคอกเด้อครับเด้อเพิ่นว่านี่งัวลูกคอก
งวดเจ้าของเองแหละค่ะ
งัวเจ้าของอยู่คอกเลยเด้อครับเด้อนี่ แม่นี่ม่านรับประกันทอง
รับประกันตรวจเรียบร้อย
ตัวตัวที่ใดในท้องเนี่ย
ตัวที่สี่
อ่าตัวที่สี่
ค่ะ
ครับแม่นี่เป็นแม่ แม่งัวลูกคอกเด้อครับอยู่นี่เองให้ลูกมาสี่ตัว ให้ลูกตัวแรกตัวแม่ตัวสองตัวแม่ ตัวสามตัวผู้ตัวที่สี่ในท้องจักสิเป็นตัวแม่ตัวผู้พี่น้อง
แต่ลูกเราโตใหญ่เบิดสุโตจ้ะ
ลูกมันก็อยู่นี่เด้ อ่าลูกมันก็อยู่นี่คือกัน ราคาเปิดไปหลายไปเลย
สามสิบห้าค่ะ
สามสิบห้าโอ้พี่น้องเขาทาได้ไหมนี่ให้ลูกงามด้วยครับ ให้ลูกดีลูกงามได้ความสูงแม่เพิ่นก็สิอยู่ร้อยสามสิบห้าบวกเนาะ
ประมาณนี้ค่ะ
อ่ามีร้อยสามสิบห้าบวก เปิดไว้ห้องไว้สามหมื่นห้าพันเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับทองรับประกัน อ่าเบิ้งหลอกเบิ้งเล็บเด้อครับเด้อนี่ เบิ้งหลอกเบิ้งเล็บเบิ้งหน้าเบิ้งเขาครับลูกที่สี่ในท้องครับนี่
ลูกที่สี่ในท้องค่ะ
งัวกับคุณคุณเชื่องเชื่องครับนี่แม่นี่เป็นงัวตัวดีเติบ นางดีเติบนมดีให้ลูกดี สามหมื่นห้าพันครับพาไปเบิ้งลูกสาวลูกแรกเพิ่นนะครับนี่
แมนสามหมื่นห้าพัน
พี่น้องมาเบิ้ง ลูกสาวเพิ่นลูกตัวแรกเพิ่นนะครับเด้อ
ลูกตัวแรกเป็นตัวบังใหญ่
นี่ครับพี่น้องจะเชียร์บ่นี่ นี่คือลูกสาวตัวแรกเพิ่น ตัวนี้ สามปีได้ครับค่อยทับนี่ <laughs> สามปีค่อยไม่ลูกตัวนี้ พูดนะลูกเพิ่นแดงจึงคืงทั้งคนนะครับลูกแม่เนี่ย ให้ว่าเพิ่นให้ลูกดีนี่แหละครับลูกแรกเพิ่นน่ะ ลูกสอง ตัวแม่อยู่น้ำน้องลูกสามตัวผู้ขายแล้วครับ ลูกที่สี่ค่าทอง
ลูกที่สี่ค่าทอง
อ่าลูกที่สี่ค่าทองเอ้าพี่น้องมักพันธุ์ดีจังซี่
ประเภทกินยาบ่ต้องห่วงค่ะ
ทักมาเด้อครับสามหมื่นห้านี่ราคาส่งหอดบ้านกักเด้อครับเด้อ ส่งหอดบ้านหอดซองกักต่อได้อีกอยู่ก็สิบ่หลายเนาะ
ค่ะ
คันผู้บ้านใกล้ก็สิต่อได้หลายเนี่ยนิดหน่อยผู้บ้านไกลก็สิ ก็สิต่อบ่หลายเนาะพี่น้องอืมนี่ส่งหอด
ส่งหอดเฮือน
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ บ่ต้องถามว่าส่งจังหวัดใดเด้อครับส่งฟรีเลยครับราคานี้ครับทุกโต แม่นบ่แม่แซม
ค่ะทุกตัวทั่วทั่วภาคอีสานค่ะ
ทุกโตต่อจากนี้ส่งฟรีหมดทั่วภาคอีสาน
ค่ะ
ภาคอื่นเด้
ภาคอื่นก็ส่งค่ะแต่ว่าก็
ภาคอื่นก็ส่งคือกันแต่ว่าสิออกค่ารถไฟ
ซอยขรถค่ะ
เอาค่ารถนำคนละครึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับมาตัวที่สอง ตัวนี้เป็นงัวแม่ลูกลูก
ลูกแม่
ลูกแม่
ค่ะ ในแม่เพิ่นก็ท้องอีกแล้วค่ะรับประกันท้องพร้อมค่ะ
ลูกใส่ล่ะ โอ้ตัวนี้แม่กระท้อง
ค่ะ
รับประกันอยู่
สาม
สามเดือน ท้องสามเดือนพี่น้องโอ้เขาท่าวันนี้
ท้องสามเดือน
ซื้อสองได้สามไปไล่ลูกมาให้เพิ่นเบิ่งนะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อไปไล่ลูกก่อนเพิ่นก็สิจ้อยๆแหน่จักหน่อยอยู่เด้อพี่น้องมันงัวกับลูกกินนมอยู่เด้นี่ ลูกคุ้มกินนมอยู่ไหม <laughs> เทิงกะบ่มีหยาเนี่ยละเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปไล่ลูกมา อู้ลูกแม่แรกครับพุ่นน่ะ ลูกแม่แรกเด้อครับเด้อตัวนี้พุ่นน่ะ ใหญ่นี่ลูกแรกเพิ่นเด้อครับเด้อนี่ลูกแรกเพิ่นใหญ่อีหลี เนี่ยครับแม่เพิ่นน่ะ
ไปพูดไปพูด
สามสิบห้าครับ โอ้คักตัวนี้เนาะ
เอานี่ลูกมาแล้ว
ลูกสองกับใหญ่คือกันนะครับลูกสองก็อยู่นี่ล่ะ แต่อยู่คนละอยู่คนละธง ลูกที่สามมันขายไปแล้วลูกที่สี่ค่าทองครับนี่แม่นี่สามหมื่นห้า อ่ะครับวันนี้มาเบิ่งแม่ลูกโคมนี่นะครับโอ้ให้ลูกกระดอกกระเดียครับเท่นี่แม่ เป็นงัวไทยร้อยสูงร้อยสามสิบห้าบวกนี่แหละเนาะ บ่ทันฮอดร้อยสี่ดอกพี่น้อง คุณดีเด้คุณน่ะ คุณดีมาเบิ่งลูกสาว นี่ลูกสาวโอ้แดงจึงคืงลำโตหนาแข้งขาดีบรรทายหนาตึบตัวนี่ พูดอ่ะพูดอ่ะ ลูกพ่อใดเนาะเอามาเบิ่งนะ เดี๋ยวครับเด้อ ลูกพ่อ นี่นี่นี่ครับ เพิ่นมีใบมีเบอร์เป็นหลอดเด้ตัวเนี้ยลูกพ่อนอกผมเด้ครับเนี่ย เนี่ย สูงร้อยยี่สิบห้าบวกแล้วครับโอ้ลำโตยาวครับตัวนี้ยาวครึ่งหนึ่งเลย ลูกของ ที เค ศูนย์สองศูนย์ครับ นี่ครับ จากวิเลฟาร์มครับนี่มาเบิ่งมือทับด้วยครับเด้อ ยี่สิบเจ็ดเดือนแปดหกห้า คือหกสามบวกครับนี่หกสามบ่ อ่าผสมมีหมอมีซื้อหมอด้วยครับ มีซื้อหมอพอผสมพร้อม ใบเบอร์หลอดมีด้วยครับเด้อนี่นี่หลอดทางนี้เนาะครับเนาะนี่หลอดเอามือเพิ่นเกิดซะเก้ามิถุนายนหกสี่ครับ เอาครับหกสี่อะไรมาตัว มิถุนาเดือนพระก็มิถุนาเนาะปี
อืม
ปีจากมือวะ เดี๋ยวปีกลัวปีน้อยๆครับนี่ มือนี้กับวันที่ทายถ้ำกับวันพี่น้องเบิ่งอยู่นี่กับวันที่ยี่สิบห้าเนาะ ครับโอ้เดี๋ยวปี สิบมือนี่นะครับนี่ตัวนี้
ตัวตัวนี้แม่นตัวลูกเพิ่นเนี่ย
ที เค ที เค นะครับเด้อลูก ที เค เอาอะไรอะไรมาอีกเนี่ย โอ้สูงเลยครับเง่าเขาเน่าเลยคนนี้ สูงเง่าเขาเน่าเลย เอาเบิ้ง โดนจักหน่อยนะครับเนาะนี่ลูกสาวเพิ่นครับ
ไปไปพูนหาแม่หาแม่เดี๋ยวจังเขาคอก
ลูก ที เค ศูนย์สองศูนย์นั่นบ่จะหันนะ
แม่นเถอะแม่น
อืมบัดนี้แม่เพิ่นทับไปยังไว้ เอามาเบิ้ง โอ้แม่ทับล็อกกี้ครับ นี่ได้พี่น้องนี่แม่ทับล็อกกี้ไว้เด้อครับเด้อนี่
ตัวในท้องอะจ้ะ
ตัวในท้องนี่ล็อกกี้โอ้
ค่ะ
แม่ดีดีทั้งลูกเลี้ยวเห็นดีทั้งในท้องเอารุ่นใส่กันครับ สิเป็นตัวเมียตัวผู้รุ่นเอาได้อพี่น้องเด้อ ทับครั้งที่สองนี่ครับนี่วันที่สิบหกมีนาคมหกห้าครับ มีกำหนดคลอดไว้ที่ยี่สิบสามธันวาคมหกห้าเอ้า ปลายปีนี้ตัวนี้
ค่ะ
โอ้ครับมีนา เมษาพฤษภาเอาสามเดือนครับ
ค่ะตรวจแล้วท้องสามเดือน
ท้องสามเดือน ท้องสามเดือนกลัวได้นี่
ค่ะสามเดือนกว่า
รับประกันลูกเพิ่นกับปีกว่า ปีประมาณพ่อเดือนนี่ครับ ลูกลูกสาวตัวนี้บัดนี้บ่มีท้องล็อกกี้โอ้ครับ พอเลือดลอยครับให้พ่อให้ลูกดีได้ล็อกกี้นี่ เป็นพ่อพันธุ์ที่งามเติบของเพิ่นนี่ครับเป็นงามคักอีหลีแหละล็อกกี้ ส่งลูกดีพร้อมล็อกกี้ครับให้ลูกมางามด้วยครับล็อกกี้ นี่ครับนี่ล็อกกี้เดือนนี้ท้องแม่นี่เนาะ
แมนค่ะแมน
สามเดือน
ค่ะ
เอาใบลูกใบลูกกะนี่นะครับ ใบลูกกับเจ้า ที เค ศูนย์สองศูนย์ด้วยครับนี่ ตัวนี้เป็นลูกของ ที เค ศูนย์สองศูนย์เบิ้งเล็บเบิ้ง ลำตอกลำเตอเบิ้งหนอกเบิ้งนมนะครับเด้อนี่นี่ครับลูกสาว ที เค นี่ครับ อ่ะ โคมนี่นะครับเนาะ เปิดราคาเท่าไหร่ครับแม่ลูก
หกสิบสามค่ะหกหมื่นสามพันค่ะ
หกหมื่นสาม อ่าหกหมื่นสามพันนี่ส่งฮอดบ้านกัก
แมนค่ะแมน
อ่าราคานี่ส่งฮอดบ้านนะครับต่อรองได้นิดหน่อยเพิ่นว่าซั่นเด้ต่อรองได้อยู่ดอก
ค่ะต่อรองได้อยู่แต่กะ
เออก็
ค่ะ
คันมันไกลหลายก็ต่อยากก็ต่อบ่หลายปานใดเนาะส่งส่งฟรีนะครับเด้อส่งฟรีบ่ต้องมีมัดจำนะครับ
แมน ค่ะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือกันเลยจ้ะ
บ่ต้องมีมัดจงมัดจำเด้อคันคันมันเจ้านี่นะครับ คันอยากได้ก็ให้ส่งไปเลยนะตกละ
แมนค่ะส่งเลย
ตกลงราคากันแล้วก็ส่งให้กันเลย ครับบ่ว่าสิเป็นตัวใดก็สร้างเนาะ
มีมัดจำคันฝากไว้มือสองมือนี่จังมีมัดจำค่ะ
เออ คันซื้อฝากไว้จากมือสองสามมือสี่ห้ามือเสียก็มีมีมัดจำอยู่
ค่ะ
โอ้บันท้ายลูกเพิ่นงามอีหลีครับตัวเนี้ย แม่ก็บ้านถึงร้อยสี่ครับเกือบเกือบเด้อครับนี่ ผมว่าอยู่ร้อยสามสิบแปดน่าสิได้
อยู่ประมาณนี้
สามแปดหรือชนชนซีนี่แหละพี่น้องแม่เพิ่นน่ะ เป็นงัวไทยมีบือมีเรื่องครับ
แม่เพิ่นก็กินยาดีคือกันแหละจ้ะยาบ่มีให้กิน
แต่ว่าเรื่องดีเรื่องเด่นของเพิ่นนี่คือทรงลูกเก่งเด้อครับเด้อนี่ครับ ลูก ที เค ศูนย์สองศูนย์ในท้องเจ้าล็อกกี้ไปรุ่นเอา
ล็อกกี้ค่ะ
อ่ะครับพี่น้องมื้อนี้มีแต่โตคักๆงามๆเนาะของแม่แซมเนาะ ครับโตต่อมานี่แม่ลูกลูกแม่
ค่ะ
โอ้แม่นี่ลูกงามนะครับเครื่องดำปื้อๆเลยแม่นี่พุ่นอ่ะ โคนหางใหญ่อวบแข้งขาดี หลังตรงพุ่นอ่ะพาดโคนหางแม่นี่แม่
หูพร้อมเด้จ้ะตัวนี้หูพร้อม
นิสัยดี หูสุดโต
หูสุดโตค่ะงัวอยู่นี่
นี่ครับขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำเครื่องเพชรดำครับแม่นี่ บั้นท้ายใหญ่ หลังตรง โอ้กินหญ้าเบิ่งเอ้ยกินเฟี้ยงเบิ่งเอ้ยเอาเพิ่นนี่ มักชอก มันนี่เบิ่งแม่เพิ่น นี่
แม่เพิ่นกำลังสิขึ้นแล้วจ้ะ
เออมันขึ้นบ่บ่ทับบ่ทันติ
ทับบ่ทันค่ะมันทับบ่ทัน
เอาไปทับเอาเด้อครับเด้อนี่
ผู้ใดได้ไปก็ไปทับเอาค่ะ
ผู้ใดได้ไปไปทับเอา
เลือดลอยใส่เลย
มันนี่เขาจักน้อยลูกตัวที่
ค่ะ
ลูกตัวที่เท่าไหร่
โรคตัวที่สองค่ะ
โอ้ลูกตัวที่สองเห็นอยู่นี่เนาะ
ค่ะ
อืมเขามันมีกันหนาสิมันแรกตัวแรกบอกว่าตัวที่สอง
ตัวที่สองโลดจ้ะ
อืม น่าจะบ่เกินสอง
แมน
หรือหนึ่งนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่นมชัดเจน บือลึงบ่เห็นได้งัวไทยเลือดลอยได้อเพิ่นเนี่ย งัวตัวนี้เป็นงัวโพนๆนะครับเด้อสูงมีร้อยสี่สิบแน่นอน นี่ครับเพราะว่าร้อยสี่สิบชนนี่แหละ เนาะบ่น่าสิเกินร้อยสี่สิบดอก
ประมาณร้อยสี่สิบ
สี่สิบหรือสี่สิบเอ็ดประมาณนี้แหละครับเอ้า กะบือลึงก็เห็นอยู่ครับผมบ่หลายคือบามันดอกมันเป็นงัวไทยเนาะไทยใหญ่ ไทยกลางๆไทยใหญ่เนื้อหนังดีตัวนี้ นี่หนังดีให้ลูกงาม ครับขึ้น
คืนแล้วเอาว่าท่าน
ขึ้นแล้วหรือ คือมันนั่น มันกับบ่จักดอกแล้วงัวแยกมาเนาะ งัวไปเอาน้ำเพิ่นมากกับเพิ่นงัวฝูงมันปล่อย ใส่กันมา
ม่วงสูง
นี่ครับ เอาบ่แน่ละติดกะดีไปทำมันขึ้นกระทับเอาไว้โดดเด้อพี่น้อง อืม มันเป็นจังยึดๆคมลูกทีนึงกันวะ
ค่ะมันขึ้นโค้มลูกแค่นึงค่ะ
อืมโอ้พ่นลูกเพิ่นลูกงามเปิดไปร้านแม่ละคมเนี่ย
ห้าหมื่นห้าพันค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันโอ้ครับหน้าโหนกนู่นตูนดีครับ แข้งขาเล็บ ผมว่าน่าสิเป็นงัวลูกหนึ่งแต่ว่าเขายาวๆมันงัวมักมีเขาเองดอก
งวดให้มันสิเป็นเขาเง่าๆเลยจ้ะ
อืม เล็บดีได้ครับได้สภาพเล็บดีฝ้อยหางอ้วรั่วได้ครับ ตัวนี้ โพนเลิกเนี่ยเขาตำราอีพออีแม่เฮาล่ะว่า เขาตำราผู้เฒ่าล่ะ ทองสร้างอ่างดีเพิ่นว่าสั่นทองใหญ่โพนเลิกกินหญ้าดีให้ลูกเก่ง แต่ว่าหญ้าอยู่บ้านเฒ่าแม่แม่แซมเนี่ยบ่มี
บ่มี <laughs> ไถหน้าไถหูดเบิดกินเฟี้ยงมือนี่
มื้อใดก็กินแต่เฟี้ยงนะครับ ราคาเท่าไหร่ก่อ
ห้าหมื่นห้าพันค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันนะเบิ่งลูกสาวตีละห้าหมื่นห้าพันนี่พูดอ่ะ โอ้ครับ ห้าหมื่นห้าพันส่งฟรีฮอดเฮียนกักเลยนะครับเด้อราคานี่บ่ต้องมีมัดจงมัดจำบ่ต้องมาลำลีลำไรน้ำมัดจำครับ
ค่ะ
อยากได้เอามาส่งข่อยรถว่าซั่นมาเงินอยู่เฮียนซ้ำนี่ครับ บ่ต้องไปเสียเวลาให้ผู้นี้ผู้นั้นโอนเงินให้
ลูกเพิ่นงามเลยจ้ะตัวนี้ลูกงามพร้อม
บ่ต้องมาโอนเงินเข้าบัญชียากเนาะครับเนาะ น่ะเรื่องคอโอ้ตัวนี้งามงามลูกงามเนาะ
ให้ลูกงามค่ะ
มื้อนี้แม่แซมจัดงามๆให้สุดโต จากผมเหลียวเบิ่งเขานี่บ่มีกันผมให้ลูกหนึงซะ แต่เพิ่นว่าลูกสองเนาะเอาลูกสองลูกสองน้ำเพิ่นโอ้บันทายลูกแม่ งามงามงามลูกก็สิบางหาเดือนนี่ตัวนี่ครับนี่
ประมาณนี้ล่ะคือ
ประมาณนี้นะครับพ่อ ไปได้บายได้จับได้เมิดเบิ่งโอ้คุณครับคุณเนี่ย
นอนอูบ่ได้เด้นอนอูแล้วไปสิไปนอนน้ำเลยเด้เนี่ย้
โอ ไปขี้อูคนดิ
อืมไปนอนไปกวยอูให้พร้อมเด้เนี่ย
อ่ะ ลูกหลานก็ซื้อให้อีพ่อแม่เขาเลี้ยงเด้อครับ ได้เงินมาจากกรุงเทพเมืองไทยเมืองนอกเมืองหน้าเอาง่ายๆจับง่ายๆบายง่ายสิครับซื้อ มันให้ลูกดีแม่นี่
ให้ลูกดีกินเฟี้ยงกินยาก็ดี
ทับเลือดลอยเด้อพี่น้องเด้อตัวต่อไปใส่เลือดลอยเข้าไปเลยอันนี้บ่ฮู้พอเพิ่นเนาะ เอามาเบิ่งตัวสุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะ
ตัวสุดท้ายท้ายสุด
ประเภทสวยงามครับ แดงจึงคือง่วงยังเป็นแดงคักแดงแน่ตัวนี้รอบก่อนเปิดมาแล้วคลิปแรก
ค่ะ
เม็ดสี พี่น้องมักแดงๆนะครับแม่นี่เลย คุณดีเด้ แม่นี่บ้านแล้วครับสูงอยู่ร้อยสี่สิบเอ็ดขึ้น บันท้ายครับโอ้โห ประเภทสวยงามนะครับเด้อมักแดง ย่นย่นนะนะ หาตรงหนอกตั้งครับหนาพอดี ตัวนี้เป็นลูกของคนนะครับใบได้สุดตัวแล้วครับอยู่นี่ขนาด
เอส เค ห้าสองศูนย์ค่ะ
เอช เค ห้าสองศูนย์ได้พี่น้องเนี่ยเอา สายพันธุ์เพิ่นได้เนี่ย
ค่ะ
เพิ่นมาสาย เอช เค ห้าสองศูนย์นะครับเนาะเพิ่นโอ
แล้วก็ทับไปแล้วค่ะทับไปแล้ว
้ ทับไว้แล้วครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งเล็บเด้อครับเด้อเพิ่นน่ะประเภทนั่งฟ้าได้ครับรถน่ะ
ค่ะ
มือเรื่องครับ พุ่นน่ะบายได้จับได้เล็บงามเลยเด้อครับ
เป็นลูก
นมมีติ่งนิดหน่อยติ่งหนึ่งพูน
ดึงดีน้อยนึงดอก
อยู่ทางหุ่นเนาะครับเนาะ ดุมขี่มังวันไหม ตัวนี้ทับให้ไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะทับไปเรียบร้อยแล้ว
ทับจีวิโก้สองล้านไหม ทับพอพันดังเลยครับเด้อ
ทับไว้ได้สิบสี่มือนี่ล่ะนับเพิ่งเลยสิบสี่มือนี่
อ่ะอีกแต่พ่อรอบไปต้นนี่
ค่ะไก่พ่อรอบแล้ว
นี่ครับมีหมุงมีหมอมีเบอร์โทรมีหลอดด้วยครับเด้อทับไปให้เรียบร้อยเอ้า นี่ครับ หมอโก้เป็นทับไปเนาะนี่สิบเอ็ดมิถุนายนหกห้ากำหนดคลอดยี่สิบมีนาคมหกหกครับ ค่าทับกับสองพันผลเด้ อ่ะครับแม่นี่ ราคาเปิดเวลาใด
หกสิบสามค่ะ
หกหมื่นสามพันโอ้พี่น้อง ต่ออะไรขึ้นกัน
โตได้คือกันค่ะส่งให้พร้อมค่ะ
ส่งให้พร้อมครับเอาทางกากทางไกลอยากได้ด้วยครับเด้อ ทางใต้ทางเหนือทางตะวันออกทางตกภาคใต้ครับส่งให้ด้วยครับนี่
ส่งค่ะส่ง
ราคารถบอกกันไม่ทีนึงเนาะทางไกลแต่ว่าภาคอีสานส่งให้ฟรีด้วยครับ
ค่ะ ส่งให้ฟรีค่ะ
ภาคอีสานส่งให้ฟรีเด้อโอ้ตัวนี้แดงงามอ่ะพี่น้องลางคนกับว่า ย่านมันบ่ติดย่านเป็นหมัน ตัวนี้รับประกันมันมันบ่
รับประกันมันค่ะ
อ่าพี่น้องคักบ่บัดเนี่ย มีบ่ครับงวดรับประกันมันเนี่ย
ขั้นเอาไปแล้วมันบ่ติดคันทับไหมบ่ติดอีก
ตัวนี้ บ่ติด เอาโทรบอก
ค่ะโทรมาบอก
หรือ สมมติว่าตัวนี้ได้ไปแล้ว คำมันขึ้นทับอีกเอามาเลยก็ได้
ค่ะ
เขาสิมาทับเอาเอง หรือพี่น้องอยากทับไหม แต่ทางแม่แซมก็จะเสียค่าทับให้
แมนค่ะ
โทรมาบอกว่าโอ้
มันบ่ติดเด้อมันคืนอีก
มันขึ้น บ่ติดขึ้นอีกทับไหม
ค่ะสิทับไหม
เสียเสียค่าทับให้พี่น้องทับพ่อใดเสียให้ตามพ่อนั้นเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ทับสองพันสองพันห้าก็บอกมาเลยครับนี่
ขั้นเพิ่นทับแล้วมันยังบ่ติด
เอาขึ้นมา
เอาขึ้นมาค่ะรับประกันมันให้พร้อมค่ะ
ตัวนี้คือรับประกันมันไหมพี่น้องนี่
แมนค่ะแมนรับประกันมัน
นี่คือความชั่วเนาะ <laughs> รับประกันมัน ส่วนอื่นก็รับประกันเมื่อละครับทกทื่นถอนหาหนาดอน หนาแดนหนาเดินหางดอกมันนี่ครับรับกันให้มืดแต่ตัวนี้รับประกันพิเศษ
ค่ะรับประกันค่ะ
เพิ่นว่า พี่น้องว่าย่านมันหมัน
ค่ะ
ย่านบ่ติด
ค่ะ
คือรับประกันให้เลย
ค่ะ
บ่ติด
คันแม่นเอาไปนี่รอบนี้เขาทับไว้มันบ่ติดคันเพิ่นว่ามันขึ้นเพิ่นทับอีกคันมันบ่ติดค่ะโทรมาเลยค่ะ
อืมหรือเอาไปรอบนี้ครับมันขึ้นเอามาเลยก็ได้
ค่ะ หรือว่าอยากทับเองก็โทรมาบอก
ซื้อไป ซื้อไปหกสิบสามแปลขึ้นมาหกสิบสามพี่น้องบ่ต้องเสียเงินพอบาททางทำไมแซมก็จะเอารถไปใส่เอาเลย
ค่ะ
ว่าตาโทรมาบอกครับ
ค่ะ
นี่คือการรับประกันคือรับประกันให้พี่น้อง คือว่าซื้องวดจากนี้พี่น้องสบายใจได้เลยนะกินข้าวเสียบนอนหลับเลยบ่ต้องไปกังวลบ่ต้องเอียงว่า โอ้ราคามันมันราคามันบ่ติด ค่าหาทกหางดอกเนาะ
แมนค่ะ
ส่วนสิหาเงินซื้อได้แต่ละโตครับ หลายบาทพอสมควร ไปยืมพี่ยืมน้องก็บ่ได้เด้ฮอดหาหมื่นหกหมื่น
ค่ะแมน
ยืมธกสเพิ่นเด้ค่อยได้ เมื่อซื้อซื้องัวเนาะคันซื้อไปแล้วก็อยากได้งัวตัวดีๆเนาะซื้อไปแล้วก็อยากสำบายใจแล้วอ่ะอยู่หม่องนี้รับประกันให้เลยเด้อครับเด้อ
ค่ะรับประกันให้เบิดเลยค่ะ
ประกันให้หมดเลยครับ นี่ครับตัวนี้รับประกันจนมีลูก
ตัวนี้พิเศษรับประกันท้อง
รับประกันจนมีลูกครับบ่มีบ่ติดเอาขึ้นมาเลยครับ
รับประกันมัน รับประกันมัน
อ่ารับประกันมัน
ค่ะ
ไปถ้าพ่อได้ไปปุ๊บถ้ามัน ขึ้น เอามาเลยครับหรือพี่น้องสิทับทางนี้สิเสียทางแม่แซมมันสิเสียค่าทับให้
ค่ะ
ขั้นบ่ติดอีกเอาคืนมาครับบาดเนี่ยนี่คือการรับประกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
คงเครื่องดีครับ คุณสู้โตครับงัวแม่แซมมันนี่คุณสู้โตเป็นงัวเป็นตนเป็นโตดีสู้โตนะครับเนาะอ้าว สุดท้ายท้ายสุดละพี่น้องบาดนะ ขันอยากได้งัวแม่แซมก็โทรมาหาเราอยากก็เบิ่งหน้าคอกก็มาเนาะ
มาเลยค่ะ
บ้าน
ป่าขาวตำบลสันปะตองอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามค่ะ
เออนี่ครับมาบ้านนี้เนาะ
ค่ะ
พอกันคลิปหน้าคลิปไหมนะพี่น้องคลิปนี้ผมนั่นทั่วแม่แซมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ